วันนี้ผมขอเข้าประเด็นกันแบบรัวๆเลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของเชลซีทำเอาปัญหากองหลังที่หมักหมมมานาน เริ่มออกอาการชัดเจนจนคู่แข่งเห็นจุดอ่อนกันทั้งลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่แล้วครับเชลซีเจอปัญหาขาดแคลนเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปมานานหลายปีแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าทีมที่เคยได้รับการยกย่องเรื่องเกมรับอย่างทีมเรา ทุกวันนี้ดูรายชื่อผู้เล่นในแนวรับ แทบไม่มีนักเตะเกรด A ให้เลือกใช้งานเลย วันนี้ผมจะชวนคุณมาวิเคราะห์ 5 เซนเตอร์แบ็กที่เชลซีควรพิจารณาดึงตัวเข้ามาร่วมทีมแบบด่วนๆกันเลยครับ แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ ตอนนี้เชลซีมีเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าโอเคให้เลือกใช้งานหลายคนครับ แต่สิ่งที่เราขาดจริงๆแล้วเนี่ยคือนักเตะที่เป็นผู้นำในแผงแบ็กโฟร์ผู้นำที่จะช่วยยกระดับเกมรับได้แบบจอห์นเทอร์รี่หรือว่าเกรี่เคฮิลเคยแสดงให้เห็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงกองหลังที่ป้องกันลูกตั้งเตะได้ดี และเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างเฉียบขาด ฉะนั้น 5 คนที่ผมยกมาลองคุยกันในวันนี้ ต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง 2 ข้อนะครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็กคนแรกที่เชลซีควรพิจารณาก็คือคาลิดูคูลิบาลี ซึ่งนอกจากจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดเท่าที่สามารถซื้อได้ในตลาดช่วงนี้แล้ว ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเซนเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลก สูสีกับเฟอร์กิลฟานไดและเซเคียวรามอสด้วยซ้ำนะครับ คูลิบาลีมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกาย เพราะตัวแกสูงใหญ่ถึง 187 เซนติเมตรกองหน้าคู่แข่งเห็นแล้วต้องมีเกรงใจกันบ้างละคูลิบาลีเป็นกองหลังที่โคตรครบเครื่องครับ เก่งทั้งลูกกลางอากาศ และการเล่นบอลบนพื้น เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้จริงๆแล้วเขาวิ่งเร็วมากนะครับ ใครที่เล่นเกม PES หรือว่าฟีฟ่าน่าจะรู้ดีครับว่าแกมีค่าสปีดที่เยอะมาก แถมเป็นกองหลังที่มีสถิติการจ่ายบอลเข้าเป้าสูงถึง 90.5%ในเซเรียอาอิตาลี และที่สำคัญแกมีความเป็นผู้นำในระดับสูง คือทีมไหนได้ตัวคูลิบาลีไป เหมือนได้กองหลังกับการอัปเกรดยกแผงหลังในทันที ถึงแม้ว่าจะอายุ 29 ปีแล้ว แต่ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังสามารถเล่นได้ถึงอายุ 33-34 ปีได้แบบสบายๆเลยนะครับ แม้ราคาน่าจะโหดแต่หลัก 100 ล้านปอนด์ แต่ถ้าเชลซีจะทุ่มเงินเสริมทัพในทันที ก็ควรพิจารณาเลือก choice ที่ดีที่สุดก่อนนะครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็กรายที่ 2 ก็คือมิลานสกิเนีย กองหลังระดับท็อปที่ถูกมองข้าม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะด้วยฟอร์มการเล่นของอินเตอร์มิลานปีนี้ที่ดูไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสกิเนียพัฒนาตัวเองมาเป็นเซนเตอร์แบ็กเกรด A ของวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ก่อนจะเงียบหายไปหลังจากที่ทีมเนี่ยไปคว้าตัวฮาคิมซีเยกมาร่วมทีม จุดเด่นของสกินเนียคือความเป็นผู้นำในแนวรับ และด้วยส่วนสูงของสกินเนียที่สูงถึง 187 เซนติเมตรทำให้เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แถมยังถนัดการครองบอลและจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับการเล่นครองบอลสไตล์ที่แบ็คไลน์ดันสูง เพื่อช่วยผ่านบอลทำเกมรุก โดยสกินเนียเนี่ยมีสถิติการผ่านบอลที่ดีกว่าคูลิบารีด้วยซ้ำนะครับ คือจ่ายบอลเข้าเป้าสูงถึง 42.3%จ่ายบอลเฉลี่ยแมตช์ละ 65 ครั้ง แถมเป็นการวางบอลยาวเพื่อทำเกมรุกเฉลี่ยถึงแมตช์ละ 4 ครั้ง ด้วยอายุอานามเพิ่งจะ 25 ปี ถ้าทีมเราได้ตัวมาร่วมทีมจริงๆ นี่คงเหมือนได้ดาวิดลุยส์เวอร์ชันเทพกลับมาร่วมทีมอีกครั้งเลยนะครับ ส่วนการประเมินค่าตัวของสกินเนียเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ถือว่าไม่แพงเลยสักนิดนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพและอายุการใช้งาน แต่น่าลำบากใจนิดนึงครับตรงที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมงูใหญ่ไป ก็อาจจะทำให้ค่าตัวขยับแพงขึ้นไปอีกนะครับและสำหรับเซนเตอร์แบ็กรายที่ 3 ก็คือโชเซ่มาเรียคิมิเนสเซนเตอร์แบ็กคุณภาพที่เราไม่ต้องพูดถึงกันเยอะครับยิ่งผ่านมือผู้จัดการทีมสายรับอย่างเดียโก้ซิเมโอเน่มาแล้ว ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กสายเลือดใหม่ที่มีทุกอย่างพร้อม เป็นทั้งเซนเตอร์แบ็กระดับโลกได้เร็วๆนี้แน่นอนโคเซ่มาเรียคิเมเนสเนี่ยมีรูปร่างสูงใหญ่ถึง 185 เซนติเมตรมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและดุดัน เล่นลูกกลางอากาศและป้องกันลูกเซตพีซได้ดีครับคิมิเนสเพิ่งอายุ 25 ปี แต่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองกัปตันทีมแอตเลติโกมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เรียกว่ามีคุณสมบัติทุกอย่างที่แผงหลังเชลซีต้องการ แต่มีเรื่องน่ากังวลนิดนึงครับ ตรงที่ปีนี้แกมีอาการบาดเจ็บรบกวนเยอะมาก คือตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมาเนี่ยบาดเจ็บไปแล้วถึง 4 ครั้งพลาดการลงเล่นให้กับทีมตราหมีไปนานถึง 18 เกมในทุกรายการ แต่ด้วยอายุที่ยังน้อยเนี่ยทุ่มเงินซื้อทีเดียวได้ใช้งานยาวๆ ถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดอยากได้ตัวจริงๆ ก็ต้องรีบทุ่มเงินดึงตัวมาร่วมทีมโดยด่วนเลยนะครับ เพราะมีข่าวว่าเจอร์เกนคล็อปเองก็สนใจกองหลังรายนี้ไปจับคู่กับเฟอร์กิลฟานไดเหมือนกัน โดยที่โคเซ่มาเรคิมิเนสเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 109 ล้านปอนด์ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ายื่นสัก 60-70 ล้านปอนด์ทีมตราหมีก็พร้อมตั้งโต๊ะพิจารณาแล้วครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กรายที่ 4 น่าจะเป็นชื่อที่เคยได้ยินแล้วอาจจะงงกันนะครับ นั่นก็คือดีแคนไรซ์ที่ตอนนี้สร้างชื่ออยู่กับเวสต์แฮมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ แต่อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วครับว่าเจ้าหนูคนนี้สามารถถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กได้เนียนตาเลยทีเดียว แถมด้วยความเป็นชาวอังกฤษอายุเพิ่ง 21 ปี ตรงสเปคในการเสริมทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดสุดๆ แต่ถึงอายุแค่นี้ครับดีแคนไรซ์แกลงเล่นในฟุตบอลอาชีพไปแล้วถึง 108 นัด ติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วถึง 7 เกม ยิ่งตอนนี้สื่อในอังกฤษหลายเจ้าเริ่มพูดตรงกันแล้วครับว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจดีแคนไรซ์มาอย่างยาวนานแบบนี้ เพราะเชลซีเนี่ยมองว่าไรซ์เนี่ยเป็นตัวแทนที่จะขึ้นมาทดแทนจอห์นเทอร์รี่ในอนาคตได้ อย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรเอง และก็เป็นเพื่อนสนิทชนิดที่เล่นมาด้วยกันโตมาด้วยกันกับเมสันเมาท์ฉะนั้นทีมสตาฟของเชลซีต้องมีข้อมูลและทักษะการเล่นของดีแคนไรซ์อยู่ในมือพอสมควร การจะดึงตัวกลับมาบัญชาแผงหลังให้กับเชลซีเนี่ยหลายคนมองว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสเกิดดีลสถานเกาะอังกฤษนี้แน่นอนนะครับ ปัญหาคือเดวิดมอยส์เนี่ยแกเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองว่าแกจะสร้างทีมเวสต์แฮมโดยมีดีแคนไรซ์เป็นจุดศูนย์กลางของทีม ประกาศกร้าวแบบนี้แปลว่าเชลซีต้องควักเงินเยอะเป็นพิเศษ เพื่อให้เวสต์แฮมพิจารณาแหละครับ ปิดท้ายด้วยเซนเตอร์แบ็กคนที่ 5 ซึ่งคนนี้ผมมองว่าเป็นม้ามืดที่น่าสนใจ นั่นก็คือลุยส์ดังครับกัปตันทีมของไบรตันที่เชลซีเคยมีข่าวอยากได้ตัวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่ดังเนี่ยขอเลือกช่วยอยู่ไบรตันต่ออย่างน้อยจนจบซีซั่นนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์อังกฤษขนาดแท้ครับมีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งใจบู๊ถึงลูกถึงคนทุกจังหวะสูงถึง 192 เซนติเมตรและเล่นลูกกลางอากาศได้ดีสามารถสั่งการแนวรับได้อย่างมีระบบคือแกแบกแผงหลังไบรตันในการหนีตกชั้นได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บคลีนชีทได้ถึง 8 นัดนะครับและวินาทีที่ผมอัดคลิปอยู่เนี้ยไบรตันเสียไป 44 ประตูเท่ากับเชลซีเป๊ะเลยทั้งที่คุณภาพนักเตะและสไตล์การเล่นของทีมเนี่ยน่าจะโดนยิงเยอะมากกว่านี้ด้วยซ้ำตอนนี้ลุยส์ดังอายุ 28 ปีนะครับถือว่าเป็นวัยที่พีคสุดๆสำหรับนักเตะกองหลังและด้วยความที่เจ้าตัวเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเชลซีบูชาจอห์นเทอร์รี่อยู่แล้ว ฉะนั้นแม้ไบรตันจะเคยโขกราคาถึง 50 ล้านปอนด์แต่เชลซีถ้ายื่นข้อเสนอจริงๆผมว่าลุยส์ดังก็น่าจะพิจารณาย้ายมาอยู่กับทีมเชลซีเหมือนกันนะครับ และดีไม่ดีลุยส์ดังอาจจะเป็น choice ราคาที่ถูกที่สุดและคุ้มค่าที่สุดที่เชลซีสามารถซื้อเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเสริมทีมได้ในช่วงตลาดนี้ครับแล้วคุณล่ะครับอยากให้เชลซีซื้อเซนเตอร์แบ็กคนไหนเข้ามาเสริมทีมแชร์ความเห็นไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังช่วยกันกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ